อุทยานธรณีโลกยูเนสโกคือหนึ่งในโปรแกรมหลักของยูเนสโกเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์แหล่งธรณีวิทยา ควบคู่ไปกับการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ผ่านกระบวนการท่องเที่ยวเชิงธรณี โดยอุทยานธรณีโลกของประเทศต่างๆ จะต้องเข้าร่วมด้วยความสมัครใจ เพื่อขอรับการประเมินอุทยานธรณีโลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั่วโลกมีอุทยานธรณีโลกรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แห่งใน สี่สิบสี่ ประเทศอุทยานธรณีโลกไม่ได้มีกฎหมายเฉพาะ แต่ใช้กฎหมายของแต่ละหน่วยงานที่มีพื้นที่ในอุทยานธรณีในการกำกับดูแลทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม การที่จะพัฒนาอุทยานธรณีโลกได้นั้น จะต้องมีองค์ประกอบทางธรณีวิทยาที่มีความสำคัญในระดับนานาชาติ และมีมรดกทางด้านอื่นๆในพื้นที่อุทยานธรณี เช่นวัฒนธรรมโบราณสถาน และความหลากหลายทางชีวภาพ และมีการบริหารจัดการแบบองค์รวมซึ่งประกอบด้วยการอนุรักษ์ การให้การศึกษา การพัฒนาอย่างยั่งยืน อาศัยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในอุทยานธรณีที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะชุมชนท้องถิ่น มุ่งเน้นให้มีการพัฒนาอย่างยั่งยืน และดำเนินการตาม เอส ดี จี ขององค์การสหประชาชาติ ที่กำหนดเป้าหมายไว้ สิบเจ็ด เป้าหมาย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรธรณี ดำเนินงานขับเคลื่อนอุทยานธรณีประเทศไทย ผ่านคณะกรรมการส่งเสริมการอนุรักษ์แหล่งธรณีวิทยา และจัดตั้งอุทยานธรณี ซึ่งทำหน้าที่ในการกำหนดนโยบายแนวทางการส่งเสริมและการพัฒนา พร้อมทั้งการให้การรองรับในการจัดตั้งอุทยานธรณีระดับประเทศ และสนับสนุนอุทยานธรณีระดับประเทศ ให้มีความพร้อมเพื่อการขอรับรองให้เป็นสมาชิกอุทยานธรณีโลกยูเนสโก นับจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คณะกรรมการได้ส่งเสริมให้มีการสมัครเข้ารับการรับรองของอุทยานธรณีประเทศไทย เพื่อเป็นอุทยานธรณีระดับโลกสองแห่ง คืออุทยานธรณีสตูล และอุทยานธรณีโคราช ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะกรรมการได้ให้การรองรับอุทยานธรณีประเทศเพิ่มขึ้นอีกสองแห่ง ได้แก่อุทยานธรณีเพชรบูรณ์ และอุทยานธรณีขอนแก่น อุทยานธรณีเพชรบูรณ์ประกอบด้วยแหล่งธรณีวิทยาที่มีความน่าสนใจจำนวน ยี่สิบสอง แห่ง กระจายตัวอยู่ใน สาม อำเภอ ได้แก่อำเภอน้ำหนาว อำเภอหล่มสัก และอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ โดยแหล่งต่างๆมีความสวยงาม และบ่งบอกถึงประวัติวิวัฒนาการแผ่นดินในพื้นที่ ซึ่งได้รับผลกระทบจากการเคลื่อนที่เข้าหากันของแผ่นเปลือกโลกสองแผ่น เมื่อประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านปีก่อน แหล่งธรณีวิทยาที่น่าสนใจได้แก่ถ้ำใหญ่น้ำหนาว รอยตีน สัตว์ดึกดำบรรพ์อาโคซอร์ แหล่งซากดึกดำบรรพ์ปลาน้ำจืดโบราณ และมีประเพณีวัฒนธรรมที่น่าสนใจ มีวัฒนธรรมไทยหล่มอันเก่าแก่ มีอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ที่โดดเด่น เช่นการนับถือผี และประเพณีเกี่ยวกับการนับถือผี ผสมกับการนับถือพระพุทธศาสนา ซึ่งจัดแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์หล่มสัก ในพื้นที่อำเภอน้ำหนาว งานประเพณีอุ้มพระดำน้ำ เป็นประเพณีโบราณที่สืบสานกันต่อเนื่องมายาวนาน สี่ร้อย ปี จัดทำขึ้นทุกวันสารทไทย งานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ ภายในมีการประกวดมะขามหวานพันธุ์ต่างๆ การประกวดธิดามะขามหวาน การแสดงทางวัฒนธรรม มหรสพและการออกร้านต่างๆมากมาย และซิ่นหัวแดงตีนก่าน เอกลักษณ์หนึ่งเดียวในโลก เป็นลักษณะผ้าที่เกิดขึ้นโดยภูมิปัญญาของชาวไทยหล่ม ซึ่งสืบเชื้อสายจากชาวล้านช้างที่ได้ทอผ้าชนิดนี้ไว้ สำหรับสวมใส่พิธีกรรมต่างๆ หรือสวมใส่ในชีวิตประจำวัน อุทยานธรณีขอนแก่นประกอบด้วยพื้นที่สองอำเภอในจังหวัดขอนแก่น คืออำเภอเวียงเก่าและอำเภอภูเวียง รวม เก้าร้อยเจ็ด ตารางกิโลเมตร ในพื้นที่พบกระดูกไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ของโลก สี่ สายพันธุ์ อายุประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน และมีการตั้งศูนย์ศึกษาวิจัยพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียง เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ของนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่ เนื่องจากพื้นที่ถูกล้อมรอบไปด้วยหุบเขาหินทราย และเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางด้านศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีเหมืองหมอลำหมอแคนที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่น การดำเนินงานขับเคลื่อนอุทยานธรณีประเทศไทย กรมทรัพยากรธรณียังคงดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง อาทิการพัฒนาแหล่งมรดกทางธรณี จัดทำองค์ความรู้ทางธรณีวิทยาสู่วิถีชีวิตผู้คน เพิ่มมูลค่าแหล่งมรดกผ่านทางการท่องเที่ยว และการดำเนินการขับเคลื่อนภาคธุรกิจอุทยานธรณีทั้งในประเทศ และเครือข่ายอุทยานธรณีในต่างประเทศโดยการดำเนินงานขับเคลื่อนอุทยานธรณีประเทศไทยต้องอาศัยความร่วมมือจากหน่วยงานหลายภาคส่วน และความร่วมมือดังกล่าวคณะกรรมการจึงได้พิจารณาคัดเลือกผู้ที่มีคุณประโยชน์ในการพัฒนาอุทยานธรณี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หก ท่านได้แก่ ผู้ที่มีคุณประโยชน์ในการอนุรักษ์แหล่งมรดกธรณี นายณรงค์ฤทธิ์ทุ่งปรือ ผู้อำนวยการอุทยานธรณีสตูลให้การสนับสนุนและผลักดันให้เกิดการพัฒนาและจัดตั้งอุทยานธรณีในพื้นที่อุทยานธรณีสตูล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประเทืองจินตสกุล ผู้อำนวยการอุทยานธรณีโคราช ให้การสนับสนุนผลักดันให้เกิดการพัฒนาและจัดตั้งอุทยานธรณีในพื้นที่อุทยานธรณีโคราช นายสุริยันกิจสวัสดิ์ ผู้อำนวยการอุทยานธรณีผาชัน สามพัน โบก ให้การสนับสนุนผลักดันให้เกิดการพัฒนาและจัดตั้งอุทยานธรณีในพื้นที่อุทยานธรณีผาชัน สามพัน โบก ดอกเตอร์วิสันโคสิตานนท์ ผู้อำนวยการอุทยานธรณีเพชรบูรณ์ ให้การสนับสนุนผลักดันให้เกิดการพัฒนาและจัดตั้งอุทยานธรณีในพื้นที่อุทยานธรณีเพชรบูรณ์ ผู้ทำคุณประโยชน์ในการพัฒนาอุทยานธรณีและการอนุรักษ์มรดกธรณี นายธรรมรัตน์นุตตธีระ ครูนก ผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาในโรงเรียนกำแพงวิทยา และเผยแพร่ความรู้ด้านซากดึกดำบรรพ์ให้แก่นักเรียนและประชาชนในพื้นที่อุทยานธรณีสตูล นายศักพล ทศทิศรณชัย ผู้มอบที่ดิน แปด ไร่ ซึ่งพบรอยตีนไดโนเสาร์ ณ ตำบลพนอม อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม เพื่อให้กรมทรัพยากรธรณีเข้าศึกษาสำรวจวิจัย และประกาศให้เป็นแหล่งซากดึกดำบรรพ์ แหล่งรอยตีนไดโนเสาร์ท่าอุเทน จังหวัดนครพนม
ในเรื่องของบทบาทนะครับหน้าที่นะครับที่ผมดำรงตำแหน่งอยู่นะครับก็มีส่วนนะครับที่ไปส่งเสริมสนับสนุนนะครับบูรณาการร่วมกันกับทุกภาคส่วนนะครับในการอนุรักษ์มรดกทางธรณีนะครับเพื่อความยั่งยืนนะครับจากข้างล่างขึ้นสู่บนนะครับโดยชุมชนท้องถิ่นเองนะครับส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับที่ทำงานบูรณาการร่วมกันนะครับเพื่อส่งเสริมที่จะให้เกิดการอนุรักษ์ทรัพยากรนะครับในพื้นที่นะครับให้มันยั่งยืนนะครับแล้วก็ปัจจุบันเองนะครับสตูลเองนะครับก็ได้รับการรับรองจากยูเนสโกนะครับให้เป็นสตูล UNESCO Global Geopark หรือว่าอุทยานธรณีโลกนะครับเพื่อความอนุรักษ์และก็ความยั่งยืนของพื้นที่ต่อไปครับ
ก็ความมุ่งหวังก็คือว่าต้องการให้ได้รับการยอมรับจากยูเนสโกเป็น geopark โลกของยูเนสโกและก็ทำให้เกิดความภาคภูมิใจกับชุมชนท้องถิ่น ความภาคภูมิใจกับเอกลักษณ์ของท้องถิ่นของชุมชนที่เราถือว่าที่นี่คือดินแดนแห่งของเฟต้าและฟอสซิล
เกิดเป็นอุทยานธรณีในระดับยูเนสโกจะต้องเกิดจากความร่วมมือจากภาคประชาชนในระดับรากหญ้าขึ้นมาก่อน แล้วผลักดันขึ้นมาสู่ในระดับจังหวัดและในระดับประเทศ ในเรื่องของการมีในการทำผลักดันในเรื่องของความร่วมมือให้เกิดความยั่งยืนนั้น ก็คือการส่งเสริมให้เขาประกอบอาชีพสร้างรายได้จากการที่อยู่ในเขตอุทยานธรณีโดยการใช้ทรัพยากรมีเหตุมีผล และสามารถที่จะเพิ่มเติมปรับปรุงรุกขชาติต่างๆ ให้มีการส่งเสริมในภาคของการเกษตรก็ใช้ทรัพยากรโดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมไม่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และไม่ไม่ทำลายทรัพยากรที่มีอยู่ให้หมดไปนะครับ
อุทยานธรณีเพชรบูรณ์นะครับ ขอตั้งขึ้นมาเพื่อต้องการจะนำเสนอสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติทางธรณีวิทยาที่เกิดขึ้นในจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรา พื้นที่ในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่มหัศจรรย์ที่เกิดจากการเคลื่อนตัวเข้าหากันของอนุทวีปนะครับฝั่งตะวันออกได้แก่อนุทวีปอินโดไชน่าและฝั่งตะวันตกได้แก่อนุทวีปฉานไทยอนุทวีปทั้งสองแห่งเนี่ยนะครับได้เคลื่อนตัวเข้าหากันนะครับจนทำให้ท้องทะเลที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันถูกดันถูกยกตัวขึ้นมานะครับเป็นแผ่นดินและเป็นภูเขาจึงเกิดสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านปีถึง สองร้อยแปดสิบ ล้านปีนะครับต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงยุคไทรแอสซิกยุคจูราสสิกนะครับและครีเทเชียสนะครับ การดูแลรักษาแหล่งพื้นที่ต่างๆเช่นเดียวกัน ของเพชรบูรณ์เราเนี่ยนะครับเราจะเน้นเรื่องการมีส่วนร่วมของแต่ละชุมชนแต่ละท้องถิ่นนะครับเราจะให้อบต.ให้ชุมชนชาวบ้านแต่ละแห่งเนี่ยได้ดูแลรักษาแหล่งของตัวเองนะครับพร้อมกันนั้นก็สร้างรายได้ จากจากเรื่อง ทางธรณีวิทยานะครับอย่างเช่นเอาเรื่องทางธรณีวิทยาเนี่ยมาสร้างมาเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนมาสร้างเป็นอาหารนะครับแล้วก็ให้ชุมชนท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้นำเที่ยวนะครับให้เด็กนักเรียนในโรงเรียนแต่ละแห่งนะเป็นผู้นำเที่ยวแต่ละแหล่งนะครับ ส่วนกลางก็คือส่วนอุทยานธรณีเพชรบูรณ์ที่ผมเป็นผู้อำนวยการอยู่ผมก็จะดูแลเรื่องการประสานงานการร้อยเรียงนะครับและพร้อมกันนั้นก็จะได้เข้าไปช่วยเหลือในแต่ละแห่งแต่ละจุดเนี่ยว่าเขามีปัญหาอะไรนะครับ อันไหนที่เกินกำลังทางอุทยานธรณีเพชรบูรณ์เนี่ยก็จะเข้าไปช่วยในแต่ละแหล่งแต่ละแหล่งขึ้นมาเพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจให้กับชุมชนท้องถิ่นอย่าง ยั่งยืนตลอดไปครับ
นั้นการที่เรามีแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นเนี่ยโดยเฉพาะบทบาทของพิพิธภัณฑ์โรงเรียนกำแพงเนี่ยก็คือการไปพัฒนาแหล่ง ก็ให้ความรู้กับชุมชน แล้วก็กันพื้นที่สำรวจว่ามีฟอสซิลใดในแหล่งบ้าง ซึ่งได้ประมาณเกือบ สามสิบ กว่าจุดนะในในในแล้วก็มีครบ ใน ในธรณีวิทยาก่อนก่อนยุคไดโนเสาร์เนี่ยเรามีครบทั้ง หก ยุคเป็นที่เดียวในอาเซียน ดังนั้นใครอยากจะเรียนรู้เรื่องธรณีวิทยา อยากเรียนรู้เรื่องธรณีประวัติ อยากเรียนรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลก อยากเรียนรู้ซากดึกดำบรรพ์นั้นอำเภอละงูนะครับที่เราเก็บข้อมูลมายาวนานมากกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยก็ทำให้เป็นแหล่งเรียนรู้ได้ นอกจากนี้ลองลองนึกภาพดูว่านอกจากนักท่องเที่ยวจะมาแล้วนะ แหล่งเรียนรู้เนี่ยก็เป็นจุดสำคัญ เพราะว่าอย่างสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีเนี่ยเวลาเขาจะจัดการเรียนรู้เรื่องธรณีเขาก็จะมาลงมาที่สตูลแล้วเข้าแหล่งแล้วก็เกิดการกระจายได้ ซึ่งซึ่งปัจจุบันนี้เพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวหลายแหล่งยกตัวอย่างที่เขาใหญ่เนี่ย นะฮะตัวเขาใหญ่เองเนี่ยมันก็มีความโดดเด่นทางภูมิประเทศ มีความโดดเด่นทางด้านโอ้กิจกรรม adventure ต่างๆนะแต่เหนือสิ่งกว่านั้นก็คืออะไรครับ ในหินมันมีเรื่องราว ในหินนะมันมีซากดึกดำบรรพ์ในหินมีการเปลี่ยนแปลงเปลือกโลกเป็นบันทึกธรณีประวัติ ชุมชนชาวบ้านเขาก็ได้ความรู้เรื่องนี้เกิดการซึมซับแล้วก็กลับกลับไปต่อยอดงานท่องเที่ยวงั้นภาคการศึกษากับภาคท่องเที่ยวก็เลยหลอมรวมกัน และเกิดการกระจายรายได้ออกมาในที่สุดครับ